สวัสดีทุกคนผมน็อตนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน Potion Craft กันในตอนที่ สาม นะครับผมภารกิจของวันนี้นะครับผมคือหนังสือบทที่ สาม นะครับซ่อมแซมเครื่องจักรแปลธาตุสร้างน้ำยาที่มีสรรพคุณต่างกัน สาม อย่าง เก็บค่าประสบการณ์ขนาดใหญ่บนแผนที่ปรุงยา มีความนิยมถึงเลเวล หก สร้างน้ำยาตาทิพย์น้ำยาเด้งดึงน้ำยาเสน่ห์น้ำยากรดแล้วก็น้ำยาบ้าคลั่งน้ำยาเสน่ห์ที่มันน่าลองนะครับเหมือนได้ยินเหมือนกันนะครับคนพูดว่าเอ้พี่มียาเสน่ห์ไหมมีแบบน้ำมันพรายดีดๆไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าไอยาเสน่ห์เป็นยังไงนะครับมาที่สำคัญนะครับคนบอกว่าพี่สระตัวที่สามที่พี่เข้าใจเนี่ยมันเรียกว่าวรรณยุกต์ไอ้เจ้าสิ่งที่เราเรียกว่ากระดึงไฟนะครับจริงๆมันอ่านว่ากระดิ่งไฟแค่จังหวะคือสระนะครับผมมันจมเราก็เลยคิดเอ๊กระดิ่งเหรอกระดิ่งไฟก็ไม่น่าใช่กระดึงแล้วกันจริงๆมันอ่านว่ากระดิ่งไฟนะครับตามนั้นเออใช่คนบอกว่าพี่น็อตเกิดเอาหน้าไว้ฝั่งนี้มันจะบังสรรพคุณนะผมจะลองทำการย้ายให้ฝั่งซ้ายด้วยนะครับดูว่ามันบังอะไรหรือเปล่าถ้าไม่บังไปไว้ซ้ายแต่เกิดยังบังก็มาฝั่งนี้แล้วกันครับเอาให้ชินชินนน็อตสไลด์อู้อาจจะไม่ค่อยชินนิดหน่อยนะครับแต่ก็โอเคมาลองดูกันนะครับวันนี้ก็ไปคุยกับลูกโอ้ลูกค้าใหม่นะครับผมสวัสดีท่านนักปรุงยาข้านำของขวัญจากภูเขามาเสนอสนใจไหมทั้งก้อนหินแร่ธาตุผลึกต่างๆขายบ้างอัญมณีหายากของข้าไม่ถูกหรอกนาเอ้าก็รู้นี่นาขายของแพงเหรอชู่ชู่ไม่เอาไม่ยุ่งสิ่งที่เขามีขายราคาถูกของวันนี้ก็คือคริสตัลเมคาอุ้ยชื่อโคตรเข้มบางเบาเหมือนเมฆสุกใสเหมือนแก้วและอันนี้คือซิทรินอัคคีเหรอครับเมื่อแตะจะรู้สึกอุ่นและเปล่งแสงเล็กน้อยในความมืดซัฟไฟร์หิมะเย็นเฉียบตลอดเวลาอย่าเผลอเลียไม่แน่ใจนะครับแต่อันที่ถูกผมคิดว่าถ้าเกิดผมกดมาหมดล่ะจะเป็นเงินทั้งสิ้นห้าร้อยสิบนะครับอาจจะไม่มากพอผมลองทำการกดเจ้านี้มาก่อนก็ได้มั้งครับก็คือคริสตัลเมคาราคามันถูกอะถ้างั้นเดี๋ยวจะลองกดนะครับคริสตัลเมคาก่อนแล้วกันนะครับแล้วลองต่อรองดูว่าเป็นยังไงบ้างตึ๊บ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 โอเคได้หนึ่งสามสามนะครับก็ถือว่าราคาดีอยู่นะครับกดลงมาได้เยอะอยู่เหมือนกันเหลืออีกสองร้อยเราควรจะลองเอาสักอย่างหนึ่งมาไหมอันนี้เลี้ยวไปทางซ้ายนะครับเป็นซิทรินอัคคีนะครับอาจจะมีผลใกล้เคียงกับกระดิ่งไฟนะครับส่วนอันที่เป็นซัฟไฟร์หิมะใกล้เคียงกับเอ่อบัวทารานะครับให้ผลทางความเย็นและก็ทางความร้อนนะครับวันนี้เอาเอาไอ้เจ้าเมื่อกี้มาเล่นก่อนนะครับก็คือเอ่อคริสตัลเมคานะครับค่อยว่ากันวันนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับพี่ชาย เห็นพี่ชายแบบหนวดเขา firm แล้วมันช่างรู้สึกเกล้าใจเหลือเกินอ่ะสวัสดีครับว่าไงครับหาอะไรเอ่ยสวัสดีข้าทำหินชนวนหายไปที่ไหนก็ไม่รู้ตอนนี้จุดไฟไม่ได้คืนนี้สามีข้าจะพาเพื่อนมาบ้านด้วยและข้าก็ต้องทำมื้อค่ำให้พวกเขากินท่านมีอะไรใช้ในการจุดไฟที่บ้านได้ไหมยังไม่มีสูตรใหม่ๆนะครับก็คือลูกค้าต้องการ potion ไฟนะครับซึ่งไม่แน่ใจว่ามีไหม potion ไฟตอนนี้ไม่มีสนใจน้ำของบาคุโกไหมครับผมทำไว้ ไม่สนน้ำของบาคุโกงั้นไม่เป็นไร เราต้องการ potion ไฟนะครับหรือว่ายาไฟคือความร้อนแรงแรงอีกแรงขึ้นอีกว่าแล้วผมเปลี่ยนขวดดีกว่าผมรู้สึกว่ายาไฟของผมเนี่ยควรจะเปลี่ยนขวดแบบนี้มันจะดูร้อนแรงนะครับแล้วก็ฉลากอ่าขอแก้ฉลากเป็นแบบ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 นี้โอเค ส่วนไฟลักษณะได้แล้วนะครับปรุงสูตรนี้นะครับฉัน redesign ใหม่แล้วขวดยาไฟความร้อนแรงชอบละสิอ่ะต่อรองกันไปนะครับตึ๊บได้เจ็ดสิบห้านะครับผมขายต่อเฮ้สวัสดีข้ากำลังจะเดินทางไปรบเป็นเวลายาวนานแล้วจะมีสิ่งใดช่วยบำรุงจิตใจนักสู้ได้ดีไปกว่าเอลสักกระติกเอลนี่น่าจะเป็นเครื่องดื่มสุรานะครับปัญหาก็คือดวงอาทิตย์มันทำให้กระติกข้าร้อนหากข้าใส่น้ำยาเยือกแข็งลงไปสักหยดเอลก็จะเย็นเฉียบอยู่แม้แต่ในแสงแดดของฤดูร้อนท่านว่าอย่างนั้นไหมก็คืออยากได้น้ำยาเย็นเฉียบใช่ไหมเย็นยาเยือกเย็นยาเยือก โอ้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 หรือว่าจะได้แค่ระดับสองว่าอันนี้เมื่อกี้มือหนักไปหน่อยนะครับได้ปะอันนี้ได้ไหมดึงกลับไปนิดนึงเป็นแบบนี้โอเคคือเอาตามตรงตอนนี้คือสมุดมันเต็มนะครับแต่ก็ถือว่าล่างทิ้งไว้ก่อนก็ได้นะครับถือว่าทำการซ้อมนะครับยาที่ชื่อว่ายาโยคีในรัศมีวงกลมเอาจริงๆผมยังไม่เคยฟังเพลงนี้เลยนะเคยได้ยินแค่แบบเหมือนคนเขาเล่นมุกกันอะว่ายาโยคีทางรัศมีวงกลมมาแล้วมันจะเย็นใช่ป่ะเราจะเอาขวดมันเป็นยังไงนะอยากให้ขวดมาดูเย็นๆยังเลยเอขวดยาที่ดูเย็นๆเหรอนึกถึงแบบ <laughs> กระปุกแป้งเย็น อ่ะได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ครับโอเคแป้งเย็นโยคีทางรัศมีวงกลมโอเค ประมาณนี้ครับทำง่ายๆก่อนเพราะว่าสมุดเต็มนี่คือแป้งเย็นโยคีทางรัศมีวงกลมนะครับแต่เขาเอาไปเหยาะในเอวไม่ใช่เหรอในเหล้าไม่เป็นไรตามนั้นไปนะครับมอมอมอโอเคได้สี่ได้หกสิบสี่ครับไปต่อนะครับลูกค้าคนต่อไปข้ากำลังเดินไปตามถนนครุ่นคิดเรื่องของตัวเองอยู่แล้วกระถางต้นไม้จากไหนไม่ทราบก็หล่นเข้าหัวข้าพอดีดีนะที่หัวข้ามันกะโหลกหนาไม่งั้นไปคุยกับรากมะม่วงแล้วมีแต่แบบโอ้ง่ายๆยาธรรมดาธรรมดาแบบนี้ขออะไรที่มันโหดๆยากๆอะมีเปล่าวันนี้มีแต่ยาพื้นฐานนะรอลูกค้าโหดๆมานะครับแล้วก็จะได้ทำยายากๆให้นะครับตอนนั้นไปครับแล้วก็ขายต่อ โอ้คุณลุงเห็ดมาแล้วนะครับสวัสดีอยากได้เห็ดอะไรสักหน่อยไหมล่ะขยิบตาเราขยิบตากลับเอ้ยเอ้ยว่าแต่เรื่องของเห็ดเนี่ยผมซื้อมาเยอะนะครับแต่ไม่ได้ใช้เลยนะไม่ยุบเลยครับออเดอร์เห็ดอะโอเคแล้วกับเราซื้อเห็ดพิลึกสี่เห็ดกอบลินสี่เห็ดบึงสามเห็ดขมิ้นเงาสองและก็เห็ดสีแดงหนึ่งนะครับเป็นร้อยเก้าสิบสี่นะครับซื้อมาเก็บไว้นะครับน่าจะพอเพียงนะครับสำหรับวันนี้ตึงต่อไปเราซื้อเท่านี้ก่อนนะครับหวังว่าคืนนี้วันนี้น่าจะหมดออเดอร์ลูกค้าแล้วมั้งยังไม่หมดเหรอเฮ้ยอันนี้น่าคุ้นจังปศุสัตว์ของเพื่อนบ้านมีนิสัยชอบมากินผักที่ข้าปลูกไว้ในสวนข้าเบื่อกับการไล่ตามจับทั้งแพะทั้งแกะอยู่ทุกคืนแล้วข้าอยากใส่อะไรที่มันไม่ธรรมดาลงไปในผักของข้าเพื่อนบ้านของข้าจะได้มีปศุสัตว์น้อยลงและข้าจะได้มีปัญหาน้อยลงสักทีไอ้เจ้านี้คนที่จำได้ที่มันให้เราทำยาพิษใช่ไหมครับนี่จะไปทำการเอายาพิษวางเพื่อนบ้านสัตว์เพื่อนบ้านนะครับซึ่งถ้าเกิดเราทำการเสนอยาพิษให้เขาชื่อเสียงจะเสียหายผมจำไอ้คนนี้ได้ครับผมเจอใน demo มาแล้วเพราะฉะนั้นผมต้องการชื่อเสียงดีๆผมไม่รับลูกค้าคนนี้ครับไม่เอาโอ้แต่ว่าชื่อเสียงบวกสิบนะครับผมถือเป็นเรื่องดีนะครับข้าอยากทาสีบ้านให้แปลกไม่เหมือนใครคิดว่าคงต้องทาสีด้วยสีที่มันเรืองแสงในความมืดได้ท่านพอมียาที่ทำให้เรืองแสงในความมืดไหมยาที่เรืองแสงในความมืดเหรอครับก็ต้องไปทำเพิ่มเติมแต่ในสมุดน่าจะมีมั้งไม่ได้ save เก็บไว้เหรอหน้าหนังสือนี่ต้องเก็บเงินจริงๆนะครับเพื่อไปซื้อหนังสือเพิ่มไม่งั้นแบบต้องมาทำใหม่จะเริ่มรู้สึกว่าเสียเวลาละเอายาแสงสว่างไปผสมกับสีนะครับผมจะได้ทาบ้านแสงสว่างได้ ตามนั้นไปลดโลดนะครับรอเลเวลขึ้นนะครับจะเพิ่มการต่อรองแล้วก็ราคาการซื้อขายนะครับให้สูงๆไปเลยครับสามารถที่จะ take เงินมาได้เยอะๆนะครับพอสิบสี่ไปต่อต่อไปครับสวัสดีครับคุณลุงถนนเข้าเมืองจากหมู่บ้านของข้าต้องผ่านอุโมงค์ที่หน้าผาตอนแรกเราเดินทางเข้าเมืองทุกอย่างก็เรียบร้อยดีแต่ขากลับนี่สิข้าพบว่าอุโมงค์โดนถล่มปิดไว้นี่ถ้าได้ดินระเบิดสักถังคงจะช่วยได้เยอะท่านพอจะมีบ้างไหมต้องใช้นะครับผมน้ำของบาคุโกรับรองว่าดินระเบิดมันมันไม่ใช่แค่ดินระเบิดมันเป็นน้ำระเบิดรีบมาจากบาคุโกเน้นๆเลยเท่ากับว่าขายได้นะครับเก้าสิบเจ็ดนะครับแต่ยังไม่พอใจครับต่อรองอีกปะหนึ่งร้อยสามสิบนะครับผมขายหมดวันครับได้เวลาไปทำตามสูตรของเรานะครับผมคือต้องหาเรื่องของน้ำยาตาทิพย์น้ำยาเด้งดึงน้ำยาเสน่ห์น้ำยากดน้ำยาบ้าคลั่งเป็นยังไงนั่งหาว่าต่อไปจะเป็นยังไงมีคนบอกว่าพี่จริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดพี่สังเกตดีๆอ่ะมันจะมีเส้นบางๆว่าจุดไหนมี potion นะเพิ่งสังเกตเห็นนะครับมันจะมีเส้นอยู่จริงๆด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเกิดเราจะไปเนี่ยให้อิงตามเส้นบางๆนะครับเช่นเส้นเนี้ยก็จะมีเส้นบางๆอยู่เหมือนกันอยากลองไปทางเนี้ยอยากลองไปทางไฟกับทางแสงสว่างอ่ะเกิดผมไปทางไฟไปลึกนิดนึงแล้วก็ขึ้นมาอาจจะเจอยาสักขวดก็ได้นะไม่แน่ใจว่าจะเป็นยาเสน่ห์หรือว่ายาตาทิพย์นะครับแต่ก็ลองดูนะครับปะได้เวลาเข้าสู่แลบนรกของเรานะครับสักทีนับหนึ่งเอาเห็ดสองอันแล้วกันดูวงเลี้ยวมาสิโคตรสวยงามเลยวงสวิงของมันผมไม่รู้ว่าทางซ้ายมันนะครับส่วนส่วนใหญ่ทางซ้ายจะเป็นเรื่องของความร้อนแรงนะครับต่อไปดอกพะพายคงไม่ต้องขึ้นถึงสุดก็ได้มั้งครับเอาแค่เกือบๆพอแล้วก็เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายต่อนะครับ เราต้องขึ้นไปที่เส้นตรงนี้นะครับอากวนต่อไปโอเคเจอแล้วครับด้านบนเออใช่มีคริสตัลนี่นะอยากลองเหมือนกันนะครับว่าคริสตัล warp มันจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวลองดูซิว่าถ้าเกิดผมบด อ๋อ อ๋อพอดีเปียเปียน่าจะเป็นแบบนี้แล้วก็ลองใส่เข้าไปดูซิ อ๋อ warp ดวบไปเลยอ๋อเอาไว้เวลาต้องผ่านเขาเรียกว่าดงหนามดงหนามหรือว่าดงน้ำวนนะครับก็ใช้เป็นวิธีนี้เลยไม่แย่นะเนี่ยแล้วก็ดูดแบบนี้เข้ามาแต่ถือว่าใช้กรณีผิดผิดกรณีนะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นที่โล่งนะครับใช้แล้วเปลืองนิดหน่อยแล้วเจ้านี่ได้สามไหมสามอ่ะลองดูได้ยาอะไรตืบตืบตืบน้ำยาบ้าคลั่งชนิดแรงอู berserker อ่ะได้เวลาตั้งชื่อเขาเรียกว่า plan plan ไว้ก่อนนะครับวันหน้าค่อยไป save ลงสมุดเรามียาไฟคือความร้อนแรงแรงอีกแรงอีกใช่ไหมงั้นนี่น่าจะต้องเป็นไอซากายี่ยูให้แหลกคือ คอยดูเขาเรียกว่านักรบจะไปรบไง มองหน้าศัตรู
พรุ่งนี้จะขยี้อยู่ให้แหลก
ศัตรูเห็นแล้วอ่ะแต่ว่ายังใส่รายละเอียดไม่ได้ครับแต่รู้ไว้นะครับว่ายาบ้าคลั่งจะชื่อนี้เอาเป็นว่าตอนนี้นึกแค่นี้ไว้ก่อนนะครับยาเสริมพลังเพิ่มความบ้าคลั่งไอซากายี่ยูให้แหลกคอยดูโอเคบันทึกครับเสร็จสิ้นไปโอเคเรารู้แล้วว่ายาบ้าคลั่งอยู่ตรงนี้เส้นบางๆมันจะมีอีกเส้นหนึ่งขึ้นไปทางนี้ไม่หว่าเหมือนไม่เห็นนะงั้นต่อไปคงต้องไปทางขวาแล้วครับงั้นรอบนี้ plan ของเรานะครับคือเยื้องขวานะครับไปทางสองนาฬิกาแล้วกันโอเคพายไปก่อนแล้วกันนะเป็นแบบนี้นะถูกต้องถูกต้องถูกต้อง ต่อไปต้องขึ้นไปข้างบนโอเคจากเส้นที่เห็นนะครับมันเส้นมันอยู่โอ้ข้างบนนี้ก็มีเส้นหนึ่งนะครับเนี่ยหรือจะไปเส้นนี้ก่อนวะเส้นนี้ก็ดูไม่ไม่ยากนะครับแต่ผมตามเป้าหมายดีกว่าครับผมจะไปเส้นนี้ก่อนเส้นนี้ใช่จางๆนี่ป่ะใช่ขวดนี่ป่ะจางๆอันนี้เราขึ้นไปเผลอๆอาจจะได้พอดีเลยนะเนี่ยเห็ดขมิ้นเงาเนี่ยผมบี้ให้สุดๆไปเลยแล้วกันครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆถอยดูนะครับว่าเป็นยังไงเห็ดขมิ้นเงาเบามือสุดๆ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 แล้วก็เติมน้ำอะไรไม่รู้ขอเหอะขอของดีๆฮึบโอเคอะไรไม่รู้ลองตึบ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 น้ำยาตาทิพย์ชนิดแรงโอ้โหตาโคตรเข้มสีเขียวเอาละครับน้ำยาตาทิพย์ มันอยาก save อ่ะ <laughs> สมุดเต็มมาอยาก save อ่ะน้ำยาตาทิพย์อ่ะลบอะไรออกดีสายฟ้าเหรอฉันขอโทษนะปิกาจูแต่ฉันจะไม่ต้องลบนายออกจริงเพราะไม่อย่างนั้นฉันจะไม่ฉันจะไม่อาจที่จะ save สูตรใหม่ได้ลบทิ้งใช่รู้สึกผิดจังเลยไม่น่าลบทิ้งเลย ต่อไปครับได้เวลาบันทึกสูตรครับแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ แค่ได้ยินคำว่านะจ๊ะก็กำหมัดแล้วนะจ๊ะอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวเรา save แล้วก็เขียน description แล้วกันอันนี้ขอดีไซน์ขวดก่อนแล้วกันเอน้ำยาตาที่ผมรู้สึกว่าในแง่การใช้งานมันน่าจะควรจะเป็นน้ำยากระปุกเล็กๆมากกว่าน้ำยากระปุกใหญ่ๆนะครับควรจะเป็นน้ำยากระปุกเล็กๆแบบเนี้ยเอ่อเราจับจับเอ่ออ่ะเชียร์กดผิดโอ้แม่งออกมาแล้วยังเปลี่ยนขวดไม่เสร็จเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวไปได้เวลาแต่งเรื่องต่อละ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะยาหยอดตาชนิดพิเศษใช้ดมใช้ทาในขวดเดียวกัน อู้นึกเรื่องไม่ออกอะแต่ประมาณน่าจะพอได้อยู่มึงเดี๋ยวค่อยมาแต่งทีหลัง <laughs> ได้ยามาสองสูตรละอยู่ที่ว่าเราเหลืออีกกี่สูตรนะเผื่อต้องซื้อของพวกนี้เพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวสูตรจะไม่พอน้ำยาเด้งดึงน้ำยาเสน่ห์น้ำยากรดเหรอถ้าไม่อยู่ด้านล่างตรงนี้ยับยับเลยซึ่งการลงด้านล่างเทอราเรียผมมีเยอะอยู่สามารถลงได้หนักๆเลยนะเดี๋ยวผมเอาเอาเอาเทอราเรียลงยับยับเลยครับตรงนี้เพื่อไปเก็บอีกสูตรหนึ่งตรงนี้ละกันนะครับมันจะมีตรงนี้อีกสูตรหนึ่งอยู่โอเคมีอะไรที่สามารถเลี้ยวได้มากกว่านี้ไหมไปสำรวจก่อนละกัน scout ก่อนตึ๊บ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 กวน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  โอเคครับลงอีกรอบนึงแล้วก็ซ้ายรอบนึงน่าจะได้มั้งครับเนี่ยเอาอันนี้ลงไปคอยใช้กระดิ่งไฟเพื่อถึงได้นะครับเห็ดสีน้ำตาลครับอันนี้ถึงพอดีเลยตับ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 งานเห็ดนะครับเริ่ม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 ออกแล้วเริ่มเห็นที่ท่าทางที่นะครับผมที่ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ละแล้วก็กระดิ่งไฟโอ้ถึงเลยนะเนี่ยแล้วก็เอาเป็นแบบนี้ ช้าช้า ช้าช้า อย่ายกเยอะ เฮ้ย เย้ยได้แล้วอะไรไม่รู้แต่ได้แล้วปั๊ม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 น้ำยาเชื่องช้าชนิดแรงใครใครดูลัคกี้แมนจะพอนึกออกนะครับลัคกี้แมนมันจะมีท่าหนึ่งที่ชื่อว่าลำแสงเอื่อยเฉอยมีท่าบีมอย่างนี้แล้วก็หมัดเอื่อยเฉอยอ่า เอาเป็นว่าเรารู้นะครับแต่ว่ามันก็คงจะไม่ได้มาบ่อยๆมั้งอ่างั้นก็ไปเอาอันที่ทำง่ายๆอย่างยาฮิวออกแล้วกันแต่เสียดายอุตส่าห์แบบยาฮิวออกเหรออุตส่าห์ทำยาฮิวดีๆไว้อ่าถือว่าอ่าเอายาฮิวออกนะครับแต่เราจำจำชื่อไว้แล้วนะครับว่ายาฮิวประมาณนี้อ่าเสียใจยาฮิวออกไปแล้วฉันขอ redesign แกซะบันทึกสูตรเดี๋ยวเปลี่ยนก่อนอ่ะเชี่ยโอ๊ยกดผิดอีกแล้วเนี่ยชอบเผลอจะจะกดนะครับเปลี่ยนขวดเนี่ยจะชอบเผลอไปกดจิ้มตรงนี้ตลอดเลยอ่ะอ่าโอเคงั้นเดี๋ยวไป save สูตรก่อนแล้วกันอันนี้ประมาณนี้ก่อนครับเดี๋ยวนึกเรื่องออกแล้วค่อยมาเขียนแล้วกันไม่เป็นไรอ่าโอเคถือว่าเรา save สูตรไปแล้วนะครับปะเก็บไว้ก่อนหน้าจบวันนะครับเราได้ยามาทั้งสิ้นยังไม่ยังไม่ตรงนะครับอีกสามอย่างนะครับค่อยมาหาต่อแล้วกันโอเคขึ้นไปนอนนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวทรัพยากรหรือว่าวัตถุดิบเราจะหมดนะครับนอนไปซะนอนไปปุ๊บ เป็นยังไงบ้างเอ่ย เริ่ม save วันใหม่เรียบร้อยครับเก็บยาต่อตับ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 โอ้พอหมดมาแล้วขอซื้อหนังสือหน่อยสวัสดีเพื่อนร่วมอาชีพธุรกิจรุ่งเรืองดีไหมท่านก็มีร้านเหมือนกันเหรอเปล่าข้าไม่มีร้านดอก <laughs> จัดกับข้าสักดอกมาละ พัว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 ข้ามีห้องปฏิบัติการอยู่อีกเมืองหนึ่งข้าทำการทดลองและแร่แปรธาตุมากมายที่นั่นข้าทำวิจัยเพื่อหารายได้บ้างและช่วยเหลือผู้คนเป็นการแลกเปลี่ยนเพราะงั้นท่านกับข้าไม่ใช่คู่แข่งกันตรงกันข้ามไปด้วยซ้ำอีกไม่นานข้าจะมีอุปกรณ์แปรธาตุสุดพิเศษที่ท่านต้องสนใจอย่างแน่นอนทั้งนั้นก็เอาเป็นว่าดูสินค้าต่อนะครับวันนี้หนังสือราคาลงหน้าละแปดสิบเราต่อรองไปเลยไม่เป็นไรกดมาห้าหน้าเลยครับยังไงเราก็ได้เงินดีๆอยู่นะครับเนี่ยต่อรองเหลือสองร้อยกว่าบาทเองราคาดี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 เห็นปะต่อรองได้ยับยับเลยเห็นไหม เหลือสองร้อยหกสิบธรรมดาที่ไหนเล่าได้เพิ่มเติมอีกห้าหน้าครับจัดเต็มเลยพอแหละโอเคครับจดบทสนทนาได้ มาทำการค้าขายต่อนะครับหาตังค์สวัสดีอย่างที่ทราบกันว่าเบียร์ควรลิ้มรสเมื่อเย็นเฉียบแต่ว่ามันยากที่จะรักษาความเย็นในฤดูร้อนในแคว้นทางใต้ข้าอยากปรุงเบียร์ให้เย็นตลอดเวลาท่านช่วยได้ไหมท่านไปทางใต้บ่อยหรือเปล่าก็ไม่บ่อยหรอกเพื่อนข้าแวะมาเยี่ยมจากข้างล่างนั่นเขาดูแลร้านเหล้าและซื้อเบียร์ของข้าเพื่อนคนนี้แหละขอให้ข้าช่วยคิดเบียร์ที่เย็นอยู่เสมออ่าก็ต้องเป็นยาน้ำแข็งนะครับซึ่งยาน้ำแข็งก็ ไม่ได้ save ไว้ได้เวลาไป save นะครับอีกรอบหนึ่งแล้วกันอ่าโอเคแป้งเย็นโยคีทาในรัศมีวงกลมโอเคอ๋อถ้าเกิดเป็นขวดแป้งเย็นต้องเป็นขวดนี้นี่หว่าเราลืมไปได้ยังไงกันนี่ขวดแป้งเย็นต้องเป็นแบบนี้อ่าแล้วก็ทำการบันทึกสูตรซะเรียบร้อยตึ้มคราวนี้ไปนะครับผมไปวางขายซะเป็นอันจบข่าวแบบนี้แค่หกสิบเก้าอุ้ยเลขสวยโอเคครับขายในราคาหกสิบเก้าครับ ว่าแต่ที่ผมเวลขึ้นถึงเท่าไหร่แล้วนะต้องการอีกถึงเลเวลสิบห้านะครับจะได้เพิ่มเติมเรื่องของการต่อรองได้สวัสดีเจ้าสามีโง่ของข้าดันโดนประตูหนีบมือเข้าเมื่อวานตอนนี้แทนที่จะทำงานเขาจะนอนอยู่บนตังเหรอครับรอให้มือหายดีตังคืออะไรครับเป็นเตียงมาก่อนเหรอท่านมีอะไรที่จะช่วยสมานแผลให้เจ้าขอทานนั้นลุกขึ้นมาทำงานบ้างไหมก็เป็นยาฮิวธรรมดานะครับโอเคได้สี่สิบหก ไอ้เจ้านี่ใช่คนมาซื้อยาพิษป่ะ อ่า ใช่ครับจำหน้าไอ้หน้านี้ได้นะครับ มันจะขอซื้อยาพิษตลอดเวลาเลย ไม่เอานะครับ ผมต้องการค่าชื่อเสียงให้แตะถึงร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ร่วมขายยาพิษนะครับ ให้กับคนที่จะไปทำเรื่องไม่ดีนะครับ ซึ่งไม่เอาครับไม่ยุ่ง โอ้เลเวลด้านหน้านะครับตรงนี้กลายเป็นคนติดปีกแล้วครับดีเยี่ยมไปเลยไงยังมีสมุนไพรเหลือพอหรือเปล่าท่านควรไปติดร้านเผื่อไว้นะได้จ้ะตอนนี้เหมือนจะมีของใหม่เข้ามาก็คือก้านหนามอุ้ยเส้นทางการพุ่งมันโคตรเข้มเลยเนี่ยลากลาวาโอ้เส้นทางก็ก็โอเคที่แน่วันนี้ครับเทอราเรียครับราคาถูกมากๆครับเทอราเรียเป็นทางลงที่ใช้เยอะครับไอ้ต้องเก็บติดร้านไว้เยอะเลยครับมาอย่างละหน่อย แต่ตอนรอตัวนี้ก่อนนะครับไม่เป็นไรครับคืนนี้น่าจะหมดลูกค้าแล้วมั้งแล้วก็จะได้ลุยกันยาวๆครับตึ๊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 บโอเคได้ร้อยห้าสิบเก้าครับต่อไปปิดดีลนี่ก่อนนะครับตึมและเกิดจะซื้อเพิ่มค่อยต่อรองเพิ่มเติมนะครับเท่ากับตอนนี้ผมมีเทอราเรียเยอะแล้วครับปิดดีลครับผมขอบคุณมากๆครับไว้เจอกันใหม่นะครับพี่สาวเฮ้ยไอคนนี้ที่มันโดนปลากัดมือนี่หว่าสวัสดีนักปรุงยาธุรกิจเป็นอย่างไรบ้างข้าได้ยินเรื่องที่มีคนพบปลาหายากแถวนี้มันจะออกมาตอนคืนกินเฉพาะหิ่งห้อยเท่านั้นถ้าท่านหาน้ำยาเรืองแสงให้ข้าได้ข้าทำเบ็ดสำหรับปลานั้นออกไปตกมันได้อ่า น้ำยาเรืองแสงไม่ได้ save ไว้จริงจังอ่ะเดี๋ยวขอไปทำแป๊บนึงนะเบาๆช้าๆ เบาๆช้าๆ เฮ้ยโอเคได้ เว้ยเลย รู้สึกแบบโคตรกากเลยอะทำยาดับหนึ่งขายลูกค้า โอ้ไม่ภูมิใจไม่ภูมิใจอะจัดไม่ภูมิใจไม่ภูมิใจไม่ภูมิใจแต่มือลั่นไปนิดนึง ยี่สิบโอ้ยถ่ายราคายี่สิบบาทปวดใจจัดเลยทำทำฟาร์มชื่อเสียงแล้วกันนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้ยปวดหัวปวดใจเลย ปวดใจจัดเลย สวัสดีท่านนักปรุงยาข้าต้องการเห็ดพิเศษชนิดหนึ่งสำหรับพิธีกรรมบางอย่างปกติมันน่าจะงอกในช่วงนี้แต่ก็ไม่ขึ้นต้นมาเสียทีข้าต้องการมันเดี๋ยวนี้เลยหวังว่าจะเร่งการเติบโตของมันได้บ้างท่านมีน้ำยาเพื่อการนั้นไหมอ่าน้ำยางอกเงยไงน้ำยาเติบโตไวชนิดแรงอุ้ยเจ็ดสิบเจ็ดครับถือว่ามันมาช่วยแก้ออเดอร์ที่แล้วนะครับที่ทำพลาดไปได้นะครับร้อยสี่ตามนั้นไปครับสวัสดีอัศวินอู้นั่นมีคนปิดตาข้างกันด้วยสวัสดีข้าจะไปรับมือพวกอันธพาลข้าอยากได้น้ำยาที่ไม่เพียงแค่ทำให้ดาบข้าคมกริบแต่มันต้องอาบไปด้วยพลังเวทเต็มเปี่ยมเวทแบบไหนนั่นเหรอเอาเป็นว่าเชื่อมือข้าก็แล้วกันหมายถึงต้องการยาสองชนิดสองชนิดใช่ไหมอันนี้ได้ปะ ไม่ใช่เหรอนี่เขากำลัง request ยาสองชนิดใช่ไหมไอไซคายี่ยูให้แหลกคือเนี่ยผสมกับ mana เหรอผมต้องอูมันทำยากอะเนี่ยเอาลองดูนะครับ mana ร้อยห้าสิบ ดูว่าเขาจะยอมหรือเปล่ามันไม่ได้เอาไปเคลือบดาบนะ mana ร้อยห้าสิบอะ นั่นไงไม่ใช่แสดงว่าต้องการยาสองชนิดใช่ไหมเดี๋ยวลองดูนะครับเกิดผมกดอันนี้เราก็กดอ่านยายา berserker กูไม่ได้ save สูตรไว้ด้วยโถเว้ยถ้า save สูตรไว้อาจจะพอได้นะโอเคได้ระดับสองเป็นอันโอเคครับเอาลองดูซิเป็นยังไงรอดตายไหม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 ลองดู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  อย่า อย่า โอเค เฮ้ยขอให้ถูกเถอะนะเป่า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 เครื่องดื่มมานาร้อยห้าสิบอ่ะฮะวงเล็บยาหอยนี่ทำโคตรยากเลยซื้อไปแล้วก็สำนึกด้วย <laughs> เสร็จสิ้นการปรุงไม่ต้องจำสูตรนะครับเอาลองดูซิ เชี่ยเอ้ย มึงต้องการอะไร ฉันไม่เข้าใจ มึงต้องการอะไรข้ารักการระเบิดตูมตามมันคืองานศิลปะอย่างแท้จริงเมื่อวานนี้ข้าต้องลุยฝนกระหน่ำแล้วตอนนี้ระเบิดข้าใช้การไม่ได้ข้าคงข้างตายแน่ถ้าวันนี้ไม่ได้ระเบิดอะไรสักอย่างอ๋อยาระเบิดใช่ไหมโชคดีที่เรามีอยู่นะครับเราไม่ต้องเสียเวลาทำอะไรมากเป็นที่ต้องการเสมอครับนะของบาคุโกเนี่ยเนี่ยราคาดีดีร้อยสาม บาคุโกดีใจเลยโอ้น้ำฉันมีประโยชน์แล้วร้อยสามเก้า เค เฮ้ย ทำไมเวลลดอ่ะนายจะไปก่อเรื่องร้ายเหรอเพิ่งรู้โอ้ยลบติดติดสองเจ้าติดเลยฉันไม่รู้ว่านายจะตุมตามแล้วจะไปทำร้ายคนอ่ะ โอเคครับทุกคนดูทรงแล้วสงสัยไอ้ตามที่เราตั้งใจไว้นะครับผมหนึ่งบทหนึ่งตอนหน้าทำได้ยากนะครับแล้ววัตถุดิบตอนนี้เราก็ถือว่าขาดแคลนร่อยหรอลงไปมากนะครับคงต้องทำการนอนนะครับให้มัน save นะครับให้วัตถุดิบใหม่มันงอกนะครับแล้วก็มาทำยาต่อนะครับวันนี้ progress ขึ้นหน้าครับแต่ก็ไม่ได้เยอะเท่าที่ควรนะครับและนี่คือ Potion Craft นะครับผมในตอนที่สามนะครับโอ้เล่นยาวมากครับชั่วโมงยี่สิบนั่งเล่นกันลุ้นไปหมดนะครับใครดูจบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับไม่ได้อยากบอกอยากคุยคอมเมนต์ด้านล่างครับตามสบายเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีนะครับ